สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์การทำ Explainer Video ในบทนี้เรามาทำ Motion Animation ย่อยกันต่อ ฝึกทำเยอะๆ จะได้คล่องและเรียนรู้หลากหลายวิธี หลากหลายเทคนิคในการทำ Animation ให้มันมีเสน่ห์ เปิดโปรเจกต์ไฟล์ขึ้นมา บทที่แล้วหวังว่าทุกคนน่าจะเซฟเก็บไว้นะฮะ ลืมบอกตั้งชื่อเป็น Motion สองละตอนนี้ ดับเบิลคลิกที่ถาดโปรเจกต์ไปนำเข้า ออนไลน์หนึ่งเราทำไปแล้ว เรามาทำออนไลน์สองกันต่อเลย Import Composition Layer Size คลิกโอเค ตอนนี้เขาเปิด Composition มาให้ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เก้า วินาที สามสิบ เฟรม per sec ดับเบิลคลิกเข้าไปดู กด Ctrl K ผมไม่อยากเปิด Solid Layer หรือว่า Shape Layer มาทำเป็น Background ขอเปลี่ยนสี Background ของ Composition เสียเลย เพราะว่าเวลาเอาไปประกอบฉากใหญ่ จะมีพื้น Background อยู่แล้ว เราต้องไปใส่ Background ตรงนั้น ขอปรับสี Background ของ Composition เลย โอเค โอเค มันจะได้เห็นชัดเวลาทำ Animation ลากคลุม คลิกขวา Create เรา Create ได้ทุก layer เลย เพราะว่าเราไม่มี Text Layer จาก Illustrator เมื่อ Create เป็น Shape Layer แล้วดึงขึ้นไป เลือก เอ ไอ Layer Delete ออกไป เราจะไม่เกี่ยวข้องกัน คลิกกด Delete เวลาจะไปย้ายฟงย้ายไฟล์อะไรก็จะไม่มีผลกับเรา เหมือนกับเราสร้างไฟล์ขึ้นมาเองใน After Effects การทำ Motion Animation ของกราฟิกย่อย เริ่มจากเราต้องไปหาหาตัวหลักก่อนตัว Main Main ในที่นี้คือลำโพงสื่อถึงการประชาสัมพันธ์ โฆษณากระจายข่าวสาร เลือกดูครับลำโพงน่าจะเป็นตัวนี้ใช่แล้ว นี่ตัวนี้ลำโพง อาจจะเปลี่ยน label เป็นสีแดง ตัวนี้ควรจะโผล่ขึ้นมาก่อน ดูจาก shape แล้วมันควรที่จะสเกลมาจากด้านหลังถูกไหมลำโพง เหมือนใครดูหนังการ์ตูนบ่อยๆเนี่ยจะนึกภาพออกเลยว่าการทำแอนิเมชันพวกนี้คล้ายๆการ์ตูนเลย ดังนั้นเราก็จะเอาลำโพงเป็นตัวหลัก ส่วนตัวประกอบตัวนี้ก็คือ มือจับด้ามลำโพงควรจะติดอยู่กับลำโพง นั่นก็คือเราจะทำการ parent ไปที่ลำโพง ตัวถัดมาตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือธงและแขน ก็ควรที่จะไป parent กับตัวคน layer นี้คือคน ดังนั้นเอาแขนและธงไป parent กับคน ส่วนตัวนี้คือเส้นเสียง เส้นเสียงควรจะไป parent กับเจ้าลำโพง parent เสร็จไปหนึ่งขั้นตอน ขั้นตอนที่ สอง หาตำแหน่ง Anchor Point ที่เหมาะสมเผื่อว่าเราจะทำแอนิเมชันในลักษณะหมุนหรือขยายสเกล เริ่มจากตัวแรกของลำโพงกด Y ใช้เครื่องมือ Pan Behind Tool เลื่อนมาอยู่ด้านท้ายๆเนี่ยเขาควรที่จะสเกลมาจากแถวๆนี้อ่าปุ๊บตัวถัดมาคือด้ามจับ ด้ามจับควรจะโผล่มาจากตรงนี้ ถัดมาคือคนก่อนเผื่อว่าก็ย้ายมาแถวแถวนี้แถวแถวก้น แขนชัดเจนมาที่หัวไหล่เพราะเราจะหมุนโบกธงโบกแขน Anchor Point ส่วนตัวนี้ดูเหมือนจะไม่มีผลแต่มีผล มันควรจะกระเพื่อมโดยมี center อยู่แถวๆนี้ถูกไหมครับ กระเพื่อมมาจากจุดนี้จุดศูนย์กลาง ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเด้งหน้าเด้งหลัง จากนั้นกด V เปลี่ยนเป็น Selection Tool Solo ตัวหลักนี่ตัวหลัก ไปที่หน้าต่าง Animation Composer ตัวนี้ก็สเกลเพียวๆ โดยใช้ Transition Preset ทู ดี แล้วเลือกหาสเกลเพียวๆ คือ Overshoot ลักษณะก็จะเด้งมาเป็นแบบนี้ เมื่อเลือกที่ layer แล้วเราก็เอาเข้ามาใส่ในตัว Apply as in ลองดู เขาจะเด้งมาฟุบเป็นแบบนี้ จากนั้นก็มาเปิดตัวที่เป็นส่วนประกอบของเขาคือด้ามจับ เราจะไปกันอย่างช้าๆ เสริมสร้างเทคนิคก่อน เขาก็จะโผล่มาพร้อมกัน ยังไม่พอ คลิกเลือกด้ามจับแล้วเอาตัวสเกลเหมือนกัน ใส่ซ้ำเข้าไปดูอ่าแล้วดูเกิดอะไรขึ้น ก็ยังยังไม่ไม่สวยงาม มันควรที่จะอะไรครับ offset มาทีหลังตรงนี้สัก ห้า เฟรม เมื่อเลือก layer ด้ามจับกด alternate page down หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งละ หนึ่ง เฟรม เป็น ห้า เฟรม แล้วดูใหม่ปึ๊บอ่า มันควรจะเป็นฟุบแบบนี้ ตัวถัดไปเส้นเสียงมาเลยแล้วกัน เส้นเสียงเรา parent แล้วไม่ต้อง offset เพราะว่า parent กับลำโพง โอเค แบบนี้พอได้ปึ๊บ ถัดมาที่คนเปิดคนขึ้นมา เราควรจะให้เขาเข้ามาจากด้านนอก โดดเข้ามาเลย เข้ามาขี่ไปที่ Animation Composer ควรจะเป็น Position and Rotation ของ Transition Preset Overshoot มาจากด้านซ้ายคือ Left ใส่เข้ามาเลยเมื่อเลือก Layer แล้ว เลื่อนดู เขาควรจะมาหลังมาทีหลังลำโพงสักประมาณ กด Shift Alternate Page Down หนึ่งครั้ง สิบ เฟรมดู ลองดู ฟุบมาปึ๊บจากนั้นไปเช็คที่ In Point Node มาไกลมากถึงว่ามาซะแรงเลย ไปที่ Effect Control ขยับเข้าใกล้ อ่า แล้วควรที่จะไปตีเกลียวมาจากตรงนู้น มุมนู้น อ่า อย่างนี้มันควรจะเป็นแบบนี้ ฟุบ นี่ ต้องแบบนี้ แล้วเราก็ไปเปิดแขน ฟุบ เขาก็จะมาพร้อมกันเลย แต่เราควรจะ offset ไปให้ตรงกัน จะได้มั่นใจเมื่อมีปัญหา เป็นแบบนี้ จากนั้นเพิ่มวันนี้จะใส่ full option เลย เพื่อจะได้เรียนรู้หลากหลายรูปแบบใส่ full option ให้เลย เปิดทุก layer แล้วก็ unsolo ทั้งหมด แล้วมาเลือกที่แขนไปที่ Animation Composer จะให้เขาโบกธงควรจะเป็น Rotation แต่ไม่ใช่ Rotation แบบ Transition ต้องเป็น Rotation ของ Effect and Preset นี่ Rotation ตัวนี้ เพราะว่า Transition เนี่ยเขาเข้ามาพร้อมกับตัวคนอยู่แล้ว ดังนั้น Animation ตัวถัดไปที่จะต้องใช้ก็คือ Effect and Preset ซึ่ง Apply อยู่ตลอดเวลา อ้าว ลองเข้ามาดู เอาเข้ามาใส่เลยเมื่อเลือก layer แขนและธงและใส่ตุ๊บเข้าไป นี่ แล้วลองดู ฟุบ ทีนี้เขาโบกต่ำไป กด R เรียก Rotation ขึ้นมา ปรับให้สูงขึ้นโดยสไลด์มาทางด้านซ้าย ตัวสีฟ้าจำได้ไหมฮะ คือค่าเริ่มต้น ค่าเริ่มต้นเป็นลบสิบแปด เดิมทีมันเป็นศูนย์ สไลด์มาอีก อ่ะ แล้วลองดู นี่มันต้องเป็นแบบนี้ ยังไม่ full option เส้นเสียงควรจะเป็น position นี่ ตัวนี้ อ้าว ลองเอา position เข้ามาใส่ เส้นเสียง แล้ว preview ปุ๊บ นี่ เหมือนมีเสียงออกมาจากลำโพงไหมครับ มันควรจะเป็นแบบนี้ ก็ยัง ยังไม่ full option จะ full option ก็ต่อเมื่อตรงนี้เลย เจ้าตัวลำโพงต้องกระเพื่อมด้วย ใส่ position นี่แหละ wiggle position ใส่ไปในลำโพงด้วย ฟุบเข้าไป ทีนี้ล่ะ ปึ๊บ เยอะเกินไป แต่สังเกตเห็นอะไรไหมฮะ ตัวคนควรที่จะติดอยู่กับลำโพง ดังนั้น parent คน ปึ๊บ ตัวนี้คน parent ไปที่ลำโพงก่อน ปุ๊บ เช็คใหม่ ติดกันไปไหมอ่ะจากนั้นก็เลือกที่ลำโพงแล้วไปที่หน้าต่าง Effect Control เรามาปรับค่า Effect นะฮะ ตัวบนคือ Transition In ตัวล่างคือ Effect ปรับค่า Intensity เหลือ สี่สิบ ก็พอ Frequency เหลือ สาม ก็พอ แล้วลองดู ลดดีกรีลง ปุ๊บ อ่า แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่าแอนิเมชันสมัยนี้ห้ามหยุดนิ่ง ต้องมี dynamic อยู่ตลอดเวลา เป็นการกระตุ้นเตือนผู้ดูนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยเอาไว้เป็น option เป็นทางเลือก ผู้ใช้งานจะพอใจชอบใจแค่ไหนยังไง ก็เลือกใช้ผมมีหน้าที่ให้ความรู้ให้หลากหลายครบถ้วน เรียบร้อยไป หนึ่ง ตัว ไปที่โปรเจกต์ ดับเบิลคลิกไปเอาตัวถัดมาตัวที่ สาม Import เข้าไป Composition Layer Size โอเค ดับเบิลคลิก กด Ctrl K เปลี่ยนสี Background หน่อย เราไม่ได้ก๊อปไว้ ก็เลือกสีเอาใกล้เคียงก็ได้ไม่เป็นไร โอเค เก้า วินาที สามสิบ เฟรม per sec ลากคลุมทั้งหมดคลิกขวา Create Shape from Vector Layer ตัวนี้หลาย layer ก็ดึงเอาไปไว้ด้านบน ปุ๊บ ลากคลุม Delete ลดการลิงก์ถึงกันระหว่างโปรเจกต์ระหว่างโปรแกรม เครื่องจะได้ไม่ต้องประมวลผลเยอะ คลิก Delete Delete โอเค เช่นเดิมเริ่มจากหา main main คือปุ๊บ ตัวนี้นี่นะ main ดังนั้นลองเปลี่ยนสีเป็นแดง ตัวย่อยอ่าตัวย่อยจริงๆแล้วควรจะทำการ parent แต่เนื่องจากว่าถ้าย่อยในลักษณะนี้เนี่ย ตัวผมเองผมมองออกแล้วว่าจะทำแอนิเมชันอะไร ผมจะให้มันมี parallax ผมจะไม่ parent ตัวถัดมาคนกับแขน แขนต้อง parent ไปที่คน เหมือนเป็นบังคับเลย ส่วนเราจะแกว่งแขนหรือไม่ อ่ะ กด Y pan behind to เลื่อนไปก่อน ใช้ไม่ใช้ว่ากันอีกที นี่คือแขน กด V เป็น selection tool มาดู สาม ตัวนี้ อ่ะ สาม ตัวนี้ เราน่าจะใช้สเกล ดังนั้นกด Y อีกทีหนึ่งเลื่อน anchor point มาจุดนี้ ตัวนี้เลือกแล้วก็เลื่อน anchor point มาจุดนี้ ตัวนี้เลื่อน anchor point มาจุดนี้ กด V กลับเป็น selection tool เริ่มกันที่สีแดง Solo ให้มาจากฝั่งขวามุมบนกันบ้าง Animation Composer ไปที่ Transition ทู ดี Position and Rotation Overshoot มาทาง right มาจาก right เลือก layer แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ฟุบ เมื่อยืนอยู่ที่ in point เอาไปดู กลับไปที่ Effect Control ลองเลื่อนดูอพอเห็นจุดนี้ปุ๊บ ไม่ต้องเสียเวลาดึงมามุมเลย อ่ะปึ๊บอ่า เป็นแบบนี้ แล้วส่วนที่เหลือองค์ประกอบภายในล่ะ ลองเปิดโซโล่มาดู ที่ผมให้มัน parallax ก็เพราะว่า ผมจะเอา สองตัวนี้ ทำแบบเดียวกัน แต่มาเหลื่อมกัน ดังนั้นเลือกตัวนี้ไปที่ Animation Composer ไป Copy มา Copy Transition in แล้วเลือกสอง layer นี้ Paste เข้าไป แล้วลองดู ก่อนจะลองดูเนี่ย มันมาพร้อมกันอยู่แล้วแหละ ดังนั้น ฝึกใช้ให้ครบถ้วน เลือกทั้งสาม layer แล้วมาเปิด More to Transition Shifter เป็นตัว Offset Layer นั่นเอง ตัวนี้เซตค่าไว้หนึ่งเฟรม นะครับ In Transition Start เริ่มจากบนลงล่าง คลิกดู ปุ๊บ ก็ Offset มาหนึ่งเฟรม แล้วลองดู ยืนอยู่แถวนี้กด N จะได้ไม่เสียเวลา ปุ๊บ นี่ไง มันไม่แข็งอ่ะ มันจะได้มีกระเพื่อมแบบเนี้ย parallax อ่า เมื่อเราชำนาญเราจะมองออกว่าตัวไหนควร parent ไม่ parent เป็นแบบนี้ พอใจไหม parallax แบบนี้ ถ้าจะเอาเยอะขึ้นลองดูเลือก และ offset มาเป็นสองเฟรมก็อีกหนึ่งคลิก ลองดูมันจะเยอะไปไหมอ่า สองเฟรมก็สวยอ้าวสวยงามสองเฟรมก็ได้ แล้วแต่ความพอใจ ตัวถัดไปน่าจะเป็นคนตัวนี้ คนและแขน แขนไม่ต้องทำอะไร ทำแต่คนเพราะเรา parent ไปที่คนแล้ว ก่อนอื่น offset มาสักสิบเฟรม ทั้งคู่เลยเลือกสอง layer กด Shift Alternate Page Down สิบเฟรม คลิกออกมาแล้วเลือกเฉพาะคน ไปที่ Animation Composer ปิดตัวนี้ไปก่อนก็ได้ Transition Scale Pure Scale Overshoot Transition Preset ทู ดี Scale เอาเข้ามาใส่เลยเมื่อเลือก layer แล้ว ฟุบเข้าไป เลื่อนดู ฟุบ ปึ๊บ อ่า แล้วก็เด้งมา สิบ เฟรม ถือว่าดี พอดีเลย ปึ๊บ จากนั้นก็ สาม ตัวนี้ทีเดียวเลย unsolo ทั้งหมด สาม ตัวนี้ก็คือใบไม้ไปที่สเกลเช่นเดิม ตัวเดิมเลย ใส่ลงมาทีเดียวพร้อมกัน in ปรึบเรียก transition shifter ขึ้นมา คลิก หนึ่ง สอง offset มา มาหลังคนสัก สี่ห้า เฟรมอะกะเอาก็ได้ ตัวนี้คนอยู่ตรงนี้ที่ สิบห้า ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ห้า เฟรม แถวแถวนี้ แล้วยืดมานิดหนึ่งลอง preview ดู อืม แถบนี้กด N ดู แล้วเราจะเพิ่ม full option ไหม นั่นก็คือเจ้าสามเหลี่ยมคือตัวนี้ ไปหาปิดก่อน Effect and Preset คือตัวนี้ น่าจะเป็น Wiggle ใส่เลย เลือกแล้วก็ใส่เลย แล้วก็จะเยอะด้วย อ่ะ เปิด Effect Control มาลดตรงนี้ Effect ลดเหลือ ยี่สิบ อาจจะเยอะไปด้วยซ้ำ ความถี่เหลือ สอง ลองดู เขาต้องไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ น้อยไป Intensity เป็น สี่สิบ อ่า ประมาณนี้ ทีนี้น่าจะกระเพื่อมอะไรอีกสักหน่อยไหม ตัวนี้ก็กระเพื่อมได้นะ เจ้าใบไม้เนี่ย ไปที่ Animation Composer ไปเอา Position Wiggle มา แล้วค่อยปรับค่าเอา ลองดู ตอนนี้ของฟรี Animation Composer เจ้าตัว Position Wiggle เนี่ย เขาสั่งได้แค่แนวนอนก็คือแกน X นะฮะ แกน Y ยังสั่งไม่ได้ ไม่งั้นต้องไปแก้ Expression คลิกออกมาแล้วปรับค่าทีละตัวไปที่ Effect Control Intensity เหลือ ห้าสิบ Frequency เหลือ สี่ แล้วลองดูสักตัวหนึ่งก่อนปึ๊บตัวช้า ตัวช้าคือตัวนี้กำลังดีค่านี้ เลือก ห้าสิบ สี่ ตัวนี้ก็ Intensity ห้าสิบ Frequency เหลือ สี่ ลองดู นี่จะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบไหน ตอนนี้เรียนรู้กันให้ครบถ้วนก่อน เยอะๆไว้ก่อน ไว้เลือกใช้ทีหลัง เอาหรือไม่เอา ไปอีกสักตัวหนึ่ง Project อยู่นี่ ดับเบิลคลิก แล้วไปตัวที่ สี่ Import โอเค ดับเบิลคลิก เปิดขึ้นมาลากคลุม คลิกขวา Create Create Shape from Vector Layer ฟลุปแล้วเลื่อนขึ้นไปบนสุดเลยปึ๊บ เลือกข้างล่าง Delete คลิกที่โฟลเดอร์แล้วก็ delete โอเค คลิกก่อน Ctrl K อีกทีหนึ่งเปลี่ยนสี ฟุบ ฟุบ โอเค แล้วก็โอเค ตัวนี้คืออะไร ปิดตา อ๋อ เป้า เป้าถึงไหน ปึ๊บ อ่า ถึงนี่เลย นี่ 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 เป้าเป็นตัวหลักนะครับ ควรจะออกมาก่อน ดังนั้นเอาเลยก็ได้ ไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลง ตัวนี้นะครับ เลือกตั้งแต่ตัวนี้ กด Shift เลือกตัวนี้ด้วย Animation Composer Scale อย่างเดียวเลย Anchor Point เขาอยู่กลางอยู่แล้ว แทบไม่ต้องไปทำอะไร ใช้ Scale ล้วนๆ แต่ต้องเป็น Transition Preset ทู ดี Scale นี่ แล้วก็ Overshoot ใส่เลย ตุ๊บ แล้วเรียก Transition Shifter มา สัก หนึ่ง เฟรม ลองดู ใครจะเอา สอง เฟรมก็ว่ากันไป นี่เห็นไหมฮะ มันรุบดิบขึ้นมา อ่ะ โซโล่ดีกว่า ปุ๊บ มันไม่แข็ง มันกระเพื่อมแบบนี้ ส่วนใหญ่ อีกสักเฟรมไหม คลิก ตุ๊บ อ้าว อันนี้ก็ได้ อ่ะ พอแล้ว ปิด ตัวถัดไปควรจะเป็นอะไร อ๋อ นี่บันไดโผล่มาแล้ว ปุ๊บ บันไดถูกต้อง เพราะเป็น layer ถัดมาเลย แล้วไม่เกี่ยวกับใครด้วย แต่จะตามมาทีหลังเมื่อเป้าขึ้นมา เห็นครบสมบูรณ์แล้ว มันควรจะเป็นมาจากด้านล่างมุมล่างขวา Position Rotation Overshoot เอา right ก่อนแล้วกัน ใส่เข้ามา ฟุบ ไปยืนอยู่ in point เช็คเขาอยู่นี่ Effect Control เลื่อนให้เห็นจุดนี้แล้วก็ดึงมาเลย ไม่เสียเวลา น่าจะแถวๆนี้ แล้วลองดู ทีนี้เขาต้องมาหลังเป้า อย่างน้อยก็กด Shift Alternate Page Down สิบ เฟรม เอาละ น่าจะประมาณนี้ พรึบ เมื่อมีเป้าแล้วบันไดแล้วคน คนขึ้นบันไดเลย นี่แขน นี่คน เมื่อรู้แบบนี้ก็เอาแขนไป parent กับคนก่อนเลย ฟุบ คนควรจะมาหลัง เลือกทั้งแขนและคน offset มาพอดีกันก่อนกับบันได แล้วกด alternate page down หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้มาทีหลังบันไดสัก ห้า เฟรม แล้วมาจากไหน คลิกออกมาเมื่อ parent แล้วเราทำ animation เฉพาะคนก็พอ นี่คือคนไปที่ Animation Composer ไปเอา Position Rotation Bottom มา หรือจะ right ก็ได้ ฟุบ ใส่ไปเลย เช็คที่ in point อยู่ตรงนี้ Effect Control เลื่อนมา เมื่อเห็นแล้วก็ดึงมาเลย แถวๆนี้ ลองดูก่อน ฟุบเขาคงไม่ต้องหมุน กลิ้งมามั่ง มาปรับ Angle เนี่ย ให้เป็นศูนย์ไปเลย คือไม่ต้องตีเกลียวไม่ต้องหมุนมา นี่โผล่ปีนขึ้นมาเลย ต้องเป็นแบบนี้ ปีนขึ้นมา ฟุบ อ่า ปีนขึ้นมา ฟุบ จากนั้นมาที่แขนและลูกดอกกด Y Pan Behind to เลื่อน Anchor Point มาที่หัวไหล่ตรงนี้ต้องหมุนแน่นอนใช้ใช้ตัวนี้ กด R Rotation ทำ Keyframe ตรงนี้เราปักหยุดไม่สามารถใช้ Effect ตัวนี้ได้ ไม่สามารถใช้ Effect Preset ได้เราต้องทำ Keyframe คลิก Stopwatch ตรงนี้ขาจบ แล้วให้เขาเงื้อมาจากเลื่อนมาด้านหน้าเนี่ยนะฮะ Playhead สักนิดหน่อยก่อนแล้วให้เขาเงื้อลูกศรปักมาสักแถวแถวร้อยองศาอ่ะประมาณนี้แหละ ลากคลุม Keyframe กด เอฟ เก้า ทำ Easy Ease แล้วลองดูอ่าได้ไหมฟุบช้าไปก็เลื่อน Keyframe มาอีกนิดหน่อย แล้วลองดูอีกปึ๊บอ่ามันจะได้ละปึ๊บเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ ส่วนตัวสุดท้ายก็เป็นถุงเงินถุงทอง unsolo ให้หมดก่อน แล้วก็ถุงเงินถุงทอง กด V เปลี่ยนเป็น selection tool ก่อน offset มา แล้วกด Shift Alternate Page Down offset มาอีก สิบ แล้วให้เงินหล่นมาจากด้านบน Position and Rotation Top ใส่เลย ฟุบเช็คที่ in point in point ตรงนั้น ผมยังไม่พอใจ ผมจะเลื่อนมาฝั่งซ้ายนิดๆ ไม่ต้องขนาดนั้นอ่าอ่าสักประมาณนี้ คราวนี้ลองดู preview ดูทั้งหมดเลยพรึบนี่ต้องประมาณนี้ ฟุบแล้วมี dynamic นิดหน่อยก็ได้ตรงที่ถุงเงินถุงทอง Animation Composer คราวนี้ใช้ Effect and Preset ก็น่าจะเป็น Position Wiggle ใส่เลย ถุงเงินถุงทอง แล้วค่อยไปปรับค่าเช็คดูปรับค่าที่ Effect Control Intensity ห้าสิบ Frequency สี่ แล้วลองดู เรียบร้อย ในบทนี้เอากัน สาม ตัว แล้วอย่าลืมเซฟ ผมตั้งชื่อเป็น Motion สอง หยุดก่อน แล้วก็ไฟล์ Save แล้วมาทำกันต่อในบทถัดไป สำหรับบทนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ